พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทั่วไทยถิ่น องค์บดินทร์เรืองรัตน์จรัสแสง พระเมตตาพระสกไทยไม่เปลี่ยนแปลง ประกาศแจ้งทั่วหล้าไทยธานี ขึ้นครองราชย์บริหารสืบสานต่อ ตอบแทนพ่อเพื่อธำรงทรงศักดิ์ศรี ครองประเทศให้ยืนยงวงศ์จักรี สุขเปรมปรีแจ้งประจักษ์แผ่ศักดา 28 กรกฎาพระวชิรเกล้า 6 รอบเข้า 72 ครองวัสสา เสวยราชย์ปกครองรัฐพัฒนา ชาวประชาสุขเลิศล้นพ้นทุกภัย ขอพระองค์ปรีเปรมเกษมศานต์ ทรงเบิกบานสำราญสุขทุกสมัย ทรงพรั่งพร้อมเอมอิ่มปริ่มฤทัย ถวายชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ พระศรีวชิรโมลี รองประธานเขตการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาเขต 8 ผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดหนองคาย รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดชัยพรจังหวัดหนองคาย ประพันธ์ในนามเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรม และในนามคณะสงฆ์จังหวัด